สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับอีกครั้งนะฮะ กับ pokemon plamo collection Quick นะฮะ เซนิกาเมะนะครับ แต่ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะ ก็นั่นแหละหนึ่งอันดับแรกตัวแผงไม่ต้องใช้ครีมตัดดึงได้เลย ประกอบง่ายและรวดเร็วนะฮะ เหมาะสำหรับเด็กอายุหกขวบขึ้นไป ไม่ต้องใช้กาวไม่ต้องใช้ครีมตัดอย่างที่บอกและสี part แยกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนน้ำใน gen หนึ่งนะฮะ starter นะครับ อีกสอง gen ผมอีกสองตัวผมทำมาแล้ว เดี๋ยวแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ที่สิบเจ็ด อ่า เนื่องจากผมมาเพิ่งเริ่มมาซื้อเนาะอาจจะมีไม่ครบทุกเบอร์นะฮะ เอ๊ะเปิดดูข้างในกัน ข้างในจะมีสองแผงแยกสีมาเรียบร้อยพร้อมสติกเกอร์ประกอบง่ายนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นคู่มือการประกอบ ซึ่งอยู่ที่ด้านท้ายกล่องเป็นที่เรียบร้อย น่าจะประหยัดงบเลยนะ เพราะว่าราคามันไม่ได้ถูก เอ้ย ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ ราคาค่อนข้างไปทางถูกเลยนะฮะ เหมาะสำหรับ นอกจากเหมาะสำหรับเด็กแล้วก็เหมาะสำหรับไว้ลอง ไว้ลองทาสีก็ได้ ไว้ลองพ่นสีลองงานโมก็ได้ก่อนที่จะไปต่อกันดั้มนะ โอเค เราแกะดูข้างในกันเลยดีกว่าเนาะนี่นะฮะ ตัวนี้สติกเกอร์ไม่เยอะครับ มีแค่ลูกตาลูกเดียวนะฮะ part แยกสีมาเรียบร้อยนะฮะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันให้ดูเลยนะครับ เอาละฮะ นี่ก็จัดการตัดมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต่อกันเลยเนาะ อันดับแรกนะฮะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของลูกตานะครับ แล้วก็รอบนี้สติกเกอร์ไม่เยอะนะฮะ ลูกตาเราก็จัดการคีบมันออกมานะฮะ ใครใช้มือก็ใช้ได้ แต่ว่าระวังไอ้นี่นะ ระวังความมันของมืออย่าไปโดนตัวกาวบ่อย เพราะว่ามันจะทำให้ความเหนียวของกาวเนี่ยมันลดน้อยลงนะฮะ แปะสติกเกอร์ลงไปก่อนให้เรียบร้อยนะ เพราะว่า เวลาอะไรนะ เวลาเราประกบเข้ากับส่วนหน้ากากเนี่ย มันตัวสติกเกอร์บางทีมันติด มันเหมือนมันมันเผื่อ พอมันเผื่อมันก็จะเลย เลยส่วน ไอ้ ส่วนที่ต้องติดลูกตาไปโดนส่วน ด้านหน้าเนาะทำให้ไม่สวยนะฮะ อันนี้ให้ติดด้านในเข้าไปก่อนนะ ลูกตาเนี่ย ประมาณนี้นะ แล้วนี่ก็ประกบเข้าไปนะฮะ ส่วนใหญ่ตัวซีรีส์นี้มันจะลงลงล็อกทุกอย่างนะ ลงแบบ คือมันล็อก ล็อกไว้เรียบร้อยเลยอะ่ะ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องต่อผิดนะ ถ้าใส่แล้วมันไม่เข้าคือต่อผิดนั่นแหละ เห็นปะ อ่ะประกบเข้าส่วนหัว ได้แล้วนะฮะ ส่วนท้อง ส่วนท้องก็เริ่มจาก ติด ติดตัวกระดองกันเนาะ เห็นปะ ส่วนตรง ช่องอะฮะมันจะสติ๊ก มิกไว้แล้วนะฮะ ไม่ยาก โอเค แล้วก็กระดองนะฮะ เรียบร้อย โอเค หาง ขา ขาก็จะล็อกของมันเหมือนกันนะ คือฟิกไว้แล้วอะ ถ้าใส่ไม่ตรงล็อก หมายถึงว่าชิ้นส่วนคนละด้านนะ ส่วนกรอบ ส่วนด้านอีก ส่วนด้านตัวประกอบอะ มันจะเพเยออกมานะฮะ จะไม่สนิท หมายถึงว่าส่วนใดส่วนหนึ่งมันอาจจะเลยไปนะ โอเค อันนี้ ยก ยกแขนนะ เข้าไหม ไม่เข้าคือผิดด้าน ถ้าชิ้นส่วนถูกมันจะประกบพอดี อันนี้ไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นแขน อ๋อ ผิดด้านผิดด้าน ไอ้ส่วนนี้คือส่วนขา น่าจะตรงนี้แหละ อันนี้น่าจะเป็นแขนยก อ่า ได้ละ ถ้าใส่ถูกด้าน มันจะ มันจะประกบเข้าสนิท แต่ถ้าใส่ผิดด้าน มันจะไม่เข้า เหมือนที่ผมใส่เมื่อกี้ มันจะส่วนข้อต่อ ส่วนข้อต่อจะเพเยออกมานะฮะ วิธีดูง่ายๆว่าใส่ถูกหรือเปล่า เพราะว่าซีรีส์นี้ทุกอย่างจะประกบพอดีเป๊ะๆ จะไม่มีแบบเหลือช่องว่างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ถ้าเราไม่ได้ดูมันก็จะสับสนเล็กน้อยนะฮะ เพราะว่าส่วนด้านบนล่างนี่เท่ากัน แต่สังเกตง่ายคือถ้าส่วนหัวเนี่ย มันจะแหว่ง ส่วนที่สำหรับใส่หัวนะ มันจะแหว่งออกมาแบบนี้ นี่นะ โอเค ประกบเรียบร้อยนะครับ หางมีกิมมิคหางตรงขยับได้นะฮะ แขน แขนขาขยับไม่ได้ ฟิกไว้ ขยับได้แค่หาง โอเคครับผม หวังว่าจะชอบกันนะฮะ คลิปนี้ก็มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจก็กดติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ